อ่าสัญญาณมาครับ
ครับเอาละครับท่านชายคณินของเรา
โอ้โหเงียบทั้งหอครับ เวลาเดินครับ
เขาให้หนูใช้สมาธิ
เอาให้เวลานุนิวได้มีสมาธิ
เออ
แต้มมาเนี่ย
ไหนมองไม่เห็น
สี่แต้
สี่
ม
แต้มครับนูนิว
แต้ม
นี่เป็นไง
อ๋อเพิ่งเห็น
สี่แต้มได้ได้สี่แต้มครับได้สี่แต้ม
สี่แต้ม
อุ้ยวอร์มมือไง
อันนี้เอาจริงแล้วไม่วอร์มแล้วอันนี้
หมายถึงว่าลูกแรกจะมีโอกาสยิงหนึ่งครั้ง
เอาลูกแรกเลยวิวโอเคครับ ไหนไหนไหนพิงทันเดอร์เสียงไปไหนเสียงไปไหน เออ
เฮ้ย เฮ้ยสี่ดอก สามหรือสี่ฮะนี่
สามป่ะ
เดี๋ยวให้ ผู้ตัดสินบวกคะแนนให้ก่อนนะ
ใจเย็นนะน้องคิมหายใจ
สี่ครับ
สี่ครับ
สี่คะแนน
ยังมีเวลานะครับ ทำสมาธิได้นะฮะ
หายใจ
เวลายังมีนะน้องๆสมาธิได้นะฮะ
โอ้โห
เจ็ด เจ็ดแต้มเก่งมาก
แหมเมื่อกี้ท่ายิงจือปากด้วยน่ารักมากเอง
ครับ
ชอบเออ
แถมทำแต้มดีที่สุดตอนนี้ของทีมด้วยนะ
ครับผม นี่ใช้สมาธิรวบรวมสมาธิแล้วค่อยๆยิงได้ มาครับ
อืม
ห้า
ห้านะ
ห้าแต้ม
แต้มหรือเปล่าฮะ
แต้ม
ห้าแต้มห้าแต้ม เอาละครับจะ สลับมาเป็นทีมซันนี่บลูครับ
เอาละครับคนนี้แหละฮะคาดหวังที่สุด นะฮะ ในฐานะเพื่อนนะฮะพูดตรงๆคาดหวังคนนี้ที่สุด
คุณ
นะฮะ
คุณดูไม่จริงใจว่ะ
สีสู้ๆ
โอ้โห
ตกใจโอ้โห
กีฬาใช้สมาธิ
อ๋อขอโทษครับ
ทีมเดียวกันปะเนี่ย
โอ้ทีมเดียวกันหมดเนี่ย
ขอโทษครับขอโทษ
เฮ้ย
เฮ้ยเท่าไหร่
<laughs> อ๋อสีดำนะฮะ
สามครับ
สาม
สามคะแนนนะ
สามครับ
นี่นี่โทษอุปกรณ์อีกแล้วนี่
ไม่เป็นไรซีผิดที่ป๊อปปี้
อยากจะพูดถึงเพื่อนไหม
signature เลยโทษอุปกรณ์อีกแล้วนี่นี่นี่
ไม่เป็นไรซีผิดที่ป๊อปปี้
อะไรนะทำไมมันขึ้นไปอีกแล้ว พี่สูงโอเค อ้าวเรามาดูกันนี้ฮะ น้องโอม
เฮ้ยเฮ้ย
ห้าคะแนน
ห้าคะแนนฮะ
ห้าแต้ม
ถือว่าสูสีฮะ
สูสีนะ
สองคนผ่านไปแปดเท่ากันนะ
หัวมาเท่ากันพอดี
เท่ากันเท่ากัน
ใช่ไหมเพราะสองคนแรกฝั่งนั้นสี่สี่ก็แปด
คะแนนของน้องโอมไปดึงคะแนนคุณซีขึ้นมา
คุณอุตส่าห์หาเรื่องพูดให้เขาดู
อะ อ๋ออ๋อ
โอ้ย
ไม่สงสัยไง
เพื่อนกันจริงวะเนี่ย
<laughs> เอาละ ดูคนนี้ฮะ โอ้ย
น่าจะห้าหรือเปล่าฮะ
ห้า
เดี๋ยวรอคะแนน confirm นะฮะ
วิ
หก
หกครับเอา
คะแนนครับเอาละเอาละ
เอา
ตามตามแต้มหนึ่ง
เอาล่ะท่านชายคาวินกดดันสุดๆมา มาคุณเนทเอาหน่อย เอาหน่อยสิเอา เออมาสิ
ตามอยู่ หนึ่ง ก็เป็นตามเจ็ดนะครับตอนนี้
แววตา
เฮ้ย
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 โอ้หก
หกอุ้ยเอ้ยเอ้ย
หก เอาเข้ากันนะ
เท่ากันเท่ากัน
เสมอกันนะ
รอบแรกเท่ากันหมด
รอบแรกนี่คะแนนเสมอกันนะครับ
เอ
โอ
อเฉลี่ยมาเท่ากั้นครับ
เสมอใช่ไหมคุณทน
ใช่ฮะ
อ่ะคุณบวกเลขเท่าไหร่ผมบวก
ใช่ครับเท่า
เท่ากัน
ไม่เป็น
กันครับเท่ากัน
ครับตอนนี้เท่ากันเลย
เท่ากันเท่ากัน
นะ
เท่ากันครับ
อ่ะ
เอาละ
มาดูการยิงครั้งที่สองครับกลับมาที่นุนิวครับ
ไหนฮะเสียงเสียงแฟนๆน้องนูนิวขอเสียงหน่อยแล้ว โอ้โห
บอกแล้วอย่าให้รู้เอาจริง
โอ้ย เสียงกรี๊ดทำให้เขายิงได้แม่นขึ้นอีกนี่
นี่
โอ้โหเก้า นี่คือ the best shot นะฮะทำได้ดีที่สุดนะฮะเก้าแต้มตอนนี้นะครับ
โอ้ยดีมาก
เพื่อนคุณไปแลกอุปกรณ์เขาแล้ว เพื่อนคุณไปแลกอุปกรณ์น้องนู่นนี่ไปแล้ว
บอกแล้วคนนี้นะฮะเห็นอันไหนยิงแม่นนะเอาไปเอามาใช้ก่อนนะฮะ
ฮึบ
เออ
เต้ฮึบ
โอ้ย ห้า ลาเต้นะฮะได้ห้าแต้มนะครับ
ถือว่าดีอยู่ฮะถือว่าดีฮะ นี่เออ
โอ้
โอ้โห
แปดหรือเปล่า
แปดแต้ม
แปดแต้ม
โอ้ย
เอาล่ะ
เอาเลยอันนี้คือซันนี่บูหนาวเลยเจอแบบนี้ คะแนนโหดมาก คนนี้เหมือนหลุดมาจากอนิเมะ จริง เหมือนหลุดออกมาจากอนิเมะเลยอะ โอ้โห
โอ้ย
โอ้โหโคตรโหด
เฮ้ยทูเด็ดหรือเปล่าฮะ
โหด
โหดมาก
คุณนี่โหด
โอ้โหรอบสองนี่
รอบสองนี่โหดมาก
ยิงโหดเหมือนโกรธใครมา
โอ้โห
ไฮไลท์มาแล้วไฮไลท์มาแล้วเพื่อน
เก้า ห้า
นี่ไฮไลท์ของผมนี่ นี่แหละ นี่ดู ทุกคนจับตาดูคนนี้
คนนี้ ป๊อปปี้คนนี้เน้นแม่นหรือเน้นคอนเทนต์คนนี้
อะไรนะ
คนนี้เน้นแม่นหรือเน้นคอนเทนต์
อันนี้เน้นของจริง
อ่าของจริง
นี่ไม่คอนเทนต์เดี๋ยวดู
อ่าขอดู
โอ้ยโอ้ย
เฮ้ย
โอ้ยโอ้ยแปดแต้มแปดนี่โอ้ย
เฮ้ยมาเว้ยมาเว้ย
เฮ้ยเอาว่ะ
มาเว้ยรอบนี้สีพึ่งมา
นี่เพิ่งมานี่
อยากให้ซีเอาจริง
อุ้ย โอ้ยนึกว่าจะคอนเทนต์แล้วเนี่ยคนแรก มาแล้วมาแล้ว มาดูคนนี้ฮะ เท่าไหร่
วิ
หกคะแนน
หกหรือเปล่าฮะวิสูงอยู่
แต้ม
โอเคโอเค
นะ
โอเคเพราะเมื่อกี้มีคนได้ห้าเหมือนกัน
ได้ยังอยู่ในระดับ
ใช่
เฉลี่ยเท่ากันอยู่ตอนนี้
โอเค
โอ้โห
เออ
กดดันแล้ว
แต่คนหลังๆก็ทำไว้เจ็ดแต้มนะ
มันหนักที่เจเจแล้วล่ะ
อืม
ตอนนี้สามสิบสี่ครับ
เฮ้ย เฮ้ย เสียงอะไรครับเมื่อกี้
เฮ้ยเสียงเมื่อกี้คือ
เฮ้ย
เสียงเมื่อกี้คือ
คืออะไรฮะ
mini heart กระเด็น
แอคครับ
mini heart กระเด็นไปโดนเสาฮะ
ใช่เหรอ
แอคครับ
ครับ วิแต้มกลมๆเลยป๊อปปี้
ถ้าแกล้งก็ศูนย์นะครับผม
ศูนย์ครับ
แกลกเมื่อกี้
แล้วบวกคะแนนยังไงล่ะคราวเนี้ย
ไม่ น้องคนนี้ป่ะที่เมื่อกี้เดินมาถามคุณว่าพี่ จอได้ทำประกันไว้ป่ะเขาดาวเหลืออีก
ใช่ครับ
ยี่สิบวินะฮะน้องเน็ต
ใช่น้องเจเจ
ยี่สิบเอ็ดวิ
แต่ต้องบอกว่าการสู้กันใน คนแรกเนี่ยพิงค์ทันเดอร์กำลังจะชนะนะฮะ
เหมือนจะอุ้ยอุ้ย
โอเคฮะ